นักวิชาการปรามาสตัวดิฉันที่จะนั่งหัวโต๊ะปราบผู้มีอิทธิพล ปรามาสดิฉันทำไมอะคะไม่ปรามาสผู้มีอิทธิพลนะคะ ไม่ปรามาสผู้มีอิทธิพลนะคะอันนี้เรามันเริ่มก็ผิดแล้วไหมคะคืออันนี้คือ จริงๆแล้วจริงๆมันต้องถามเลยว่าการปรามาสแบบนี้เนี่ยมันเกิดประโยชน์อะไรนะคะ
นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ กรณีมีนักวิชาการครับปรามาสที่จะนั่งหัวโต๊ะครับ ปราบปรามผู้มีอิทธิพลโดยเฉพาะปีหน้าที่จะมีการเลือกตั้งนายกอบจ.โดยนายกย้อนถามกลับว่า นักวิชาการปรามาสตัวอีฉัน ที่จะนั่งหัวโต๊ะ ปราบผู้มีอิทธิพล ปรามาสดิฉันทำไม ทำไมไม่ปรามาสผู้มีอิทธิพล อันนี้แค่เริ่มต้นก็ผิดแล้ว <laughs> นักวิชาการหน้าหงายครับผม นายกกล่าวต่อว่าที่จริงต้องถามว่าการปรามาสแบบนี้เกิดประโยชน์อะไรเนี่ยโอ้โหสุดยอดทำไมเราไม่ดูเรื่อง ของผู้มีอิทธิพล ซึ่งรัฐบาลมีนโยบายและมีแนวทางจะทำเรื่องนี้อย่างจริงจังใช่ เพราะไม่อยากทำให้เกิดความไม่สงบสุขทำให้ประชาชนต้องลำบาก จากผู้มีอิทธิพลในเรื่องต่างๆเราก็ต้องเต็มที่อยู่แล้วใช่ครับ สำหรับผมนะครับผมว่า นักวิชาการเนี่ย เขาเป็นราชการใช่ไหมครับเขาไม่มีทางโดนไล่ออกใช่ไหมครับ เขาก็สามารถพูดอะไรก็ได้แบบไม่ต้องกลัวใครมาว่าใช่ไหมครับ เหมือนเป็นข้าราชการประจำอะ ถ้าเป็นเอกชนเนี่ยเขาก็สามารถโดนไล่ออกได้ครับนักวิชาการเนี่ยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยเงินเดือนก็แพงครับ แต่ บางทีก็ความคิด สู้ชาวนาไม่ได้ครับคือเขาถือว่าเขาแบบอยู่สูงอ่ะนักวิชาการนี่มันเนี่ยนี่ ไม่มีใครไล่เขาออกได้เขา มีความรู้ไง ใช่ไหมชอบมาปรามาสไม่ประมาทอะไรน่าเบื่อครับ เสร็จแล้ว ก็ หลังจาก โพสต์นี้ออกไปนะครับก็ได้มี คนมา ออกความเห็นมากมายครับ คนแรก อาจารย์ประวินครับอาจารย์ประวินนี่อาจารย์ประวิน ที่ดังๆครับเขาบอกว่า กลัวนักวิชาการทำไมคะ นักวิชาการไม่มีอาวุธ อันนี้แค่เริ่มต้นก็ผิดแสดงว่าอาจารย์ประวินให้ไปกลัวทหาร จะปฏิวัติ น่ากลัวมากกว่านะครับนักวิชาการเขาไม่มีปืนครับผม แล้วก็มีคนมา ตอบคอมเมนต์ของ อาจารย์ประวินว่า ใช่ครับอาจารย์กลัวนักวิชาการเพราะเขามีสมองมีความคิดเป็นของตัวเองนะ แล้วก็ เขาก็อีกคนนึงเขามาตอบอาจารย์ประวินว่า ฝากถามพ่อของนายกหน่อยครับเห็นก่อนจะกลับไทยว่าจะกลับมาเลี้ยงหลานเห็นเดินสายหาเสียงว่อนเลยนั่น <laughs> นะครับคุณทักษิณ ท่านทักษิณนี่ก็ ออกตัวแรงมากเดี๋ยวนี้ครับ เป็นสทรครับ แล้วก็มีคนมาต่อว่า อาจารย์นี่เสมอต้นเสมอปลายจริงๆใครเป็นนายกกระด่าเขาไปหมดทุกคนโอ้ยน้อเนี่ย แล้วก็ต่อมาก็บอกว่า ประวินลงสมัครเลือกตั้งจะได้เป็นนายกตามที่เราต้องการนะ เชียร์ให้อาจารย์ไปสมัครเป็นนายกซะแล้ว เม้นต่อมา ประวินจะมีคนประเภทที่บอกว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยแต่ปิดคอมเมนต์ทุกโพสต์ ไม่ให้คนเห็นต่างแสดงความเห็น คอมเมนต์ต่อมา แล้วนักวิชาการกลัวนายกทำไม่ได้ทำไมทั้งที่นายกก็เพิ่งบอกไปว่าเพิ่งเริ่ม เรื่องแบบนี้มันทำสามวันเห็นผลหรือไง คอมเมนต์ต่อมา แต่มีหำนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับ แต่ที่แน่ๆสลิ่ม ส้มกลัวชินวัตรครับอาจารย์นะ เม้นต่อมานะครับ ความหมายจากพจนานุกรมแปลไทย ว่าปรามาสแปลว่าดูถูก อันนี้ก็เพิ่งรู้นะปรามาสแปลว่าดูถูก คอมเมนต์ต่อมา ทำให้เห็นเป็นรูปธรรมก่อนครับเนี่ย คอมเมนต์ต่อมา ตัวตลกแห่งชาติครับ คอมเมนต์ต่อมา นักการเมืองตัวพ่อนั่นแหละ คือผู้มีอิทธิพลตัวจริงนะนักการเมืองตัวอิทธิพลเลย คอมเมนต์ต่อมา ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจเรียกว่าผู้มีอิทธิพลไหมครับนั่นโอ้ยเล่นแรงเนี่ยคอมเมนต์ต่อมา ตัวเป้งนะอยู่ใกล้ๆเลยอิทธิพลสุดๆเอาไปว่าคุณทักษิณนะครับ คอมเมนต์ต่อมา คุยกับนายกก็เหนื่อยหน่อยนะนั่น คอมเมนต์ต่อมา แค่ที่ลำพึงเป็นอุปมาก็ขำแล้ว คอมเมนต์ต่อมา คิดว่าจะเก่งที่ขึ้นมาจุดนี้เลยมองย้อนกลับไปตั้งแต่เข้ามหาลัยใหม่ๆนั่นแหละคำตอบไม่มีพ่อตอนนั้นจะเข้าได้ไหมโอ้โหอันนี้รู้ลึกมากเลย คอมเมนต์ต่อมาชั้น14คอมเมนต์ต่อมา พ่อเธอคนแรกเลยตอนนี้ เขาหาว่านายกทักษิณมีอิทธิพลครับ คอมเมนต์ต่อมา นางหนูแค่พูดหนูก็ให้คนรู้ทั่วโลกว่าเธอนั่นแหละไม่รู้อะไรเลยโอ้โห ทำไมคอมเมนต์มีแต่คน ว่านายกหมดเลยครับ คอมเมนต์ต่อมา เล่นกับนายกได้ เล่นกับผู้มีอิทธิพลกลัวตายใช่ครับ คอมเมนต์ต่อมา พูดดีมากครับคุณทักษิณ คอมเมนต์ต่อมา ถ้าผู้มีอิทธิพลเป็นพวกเดียวกันก็ไม่ปราบจริงไงคนเขาถึงได้ดูถูกใช่ครับ ถ้าเป็นพวกเดียวกันก็ไม่ปราบหรอก ปกติใครจะปราบพวกเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมา คุณหนูนี่แย่กว่าที่คิดตรรกะวิบัติชิบหายนะโว้ ไม่มีใครเข้าข้างนายกเลยวะ คอมเมนต์ต่อมา ผมไม่รู้จริงๆว่านักวิชาการคนไหนปรามาสนายก แต่ทำไมนักวิชาการจะไปปรามาสผู้มีอิทธิพลในเมื่อนักวิชาการไม่มีอำนาจไม่มีกำลังตำรวจและอื่นๆปราบผู้มีอิทธิพลใดๆได้เลย ว่าแต่ท่านนายกตอบประชาชนได้ไหมว่ารัฐบาลของท่านกลัวอิทธิพลของใคร ถึงไม่นิรโทษกรรมประชาชนเสียทีได้โปรดคิดถึงหัวอกประชาชนที่สู้เพื่อประชาธิปไตยที่ยังอยู่ในคุก และที่ลี้ภัยยังกลับบ้านไม่ได้ด้วยครับเพราะพวกเขาก็อยากออกจากคุก อยากกลับมาหาครอบครัวอยากมาเลี้ยงหลานทำสิ่งอื่นเหมือนคุณทักษิณเช่นกันครับ กลุ่มเสื้อแดงตอนนี้ติดคุกหลายคนยังไม่ออกเลยนะ บางคนก็หนีไปอยู่ต่างประเทศ ริสมันตอนนี้ไปไหนไม่รู้ผมยังไม่รู้นะริสมันอ่ะ หายเงียบไปเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ผู้มีอิทธิพลเดียวที่รู้คือ คนที่ไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวครับ เส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยแต่ตีกอล์ฟได้คนนั้นแหละครับผู้มีอิทธิพลจริง คอมเมนต์ต่อมา ลูกผู้มีอิทธิพลชั้น14จะมาปราบผู้มีอิทธิพล ขำแต่เริ่มต้นก็ผิดแล้วครับ คอมเมนต์ต่อมา ทำให้เห็นรูปธรรมก่อนครับ คอมเมนต์ต่อมา นักการเมืองตัวพ่อนั่นแหละ คือผู้มีอิทธิพลตัวจริงใช่ครับ คอมเมนต์ต่อมา ทุกวันนี้ประชาชนทั้งประเทศคงเห็นแล้วว่าครับว่าใครคือ ผู้มีอิทธิพลในไทย คอมเมนต์ต่อมา คนมีอิทธิพลก็คนในครอบครัวสูงนั่นแหละ คอมเมนต์ต่อมา ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจ เรียกว่าผู้มีอิทธิพลไหมครับ คอมเมนต์ต่อมา ความหมายของเขาคือผู้มีอิทธิพล อาจอยู่ในโต๊ะเดียวกันกับคุณหรือไม่ ก่อนอื่นสำรวจรอบตัวครม.คุณเอง หลังบ้านเขา แล้วพรรคคุณสนับสนุน ผู้สมัครมีอิทธิพล หรือไม่อ่ะ คอมเมนต์ต่อมา ผู้มีอิทธิพลอำนาจบารมี มีเงินเวลา ทำผิด ชอบใช้อำนาจเงินช่วยเหลือให้ผิดเป็นถูก อิทธิพลแบบนี้มีเยอะในยุคนี้ จะปราบได้หมดไหม ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจเป็นตัวอย่าง คอมเมนต์ต่อมาครับ ที่เขาปรามาสเพราะปากนายก บอกจะปราบผู้มีอิทธิพล แต่รอบข้างตัวนายก มีแต่ผู้มีอิทธิพลทั้งนั้น ถ้านายกไม่อยากให้เขาปรามาสก็เริ่มต้นโดยการจัดการคนรอบข้างให้ดูก่อนเลยครับ คอมเมนต์ต่อมา นี่กันเหรอครับ ที่เลือกมาแทนที่จะเป็นพิธา คอมเมนต์ต่อมา โตเป้งอยู่ใกล้ๆเลย อิทธิพลสุดๆ คอมเมนต์ต่อมา คุณนายกก็ทำให้สำเร็จรูปธรรม เพื่อลบคำปรามาสสิครับ ถ้าทำได้ก็จะมีเป็นการดีต่อความเชื่อมั่นตัวคุณครับ โอ้โห ส่วนมากจะว่านายกหมดเลยครับ ไม่ค่อยมีคนชมนายกเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามช่องวอนนภาด้วยครับ